ปลาทูเธอคึกอะไรของเธออีกแล้วนี่ ดูปลาทูฮะ คึกเป็นม้าอีกแล้วกินข้าวเสร็จคึกเลย เฮ้ยเบลล่า ไปอยู่บนยอดหอคอยนั้น อืม กันนะครับ ก็เพิ่งทานข้าวกันเสร็จไปครับนะครับทุกตัว กินอิ่ม กินเอฟเสร็จก็คึกวิ่งกันเลยฮะ ทั้งปลาทูทั้งเบลล่า แต่ว่าเบลล่านี่ก็ไม่ได้วิ่งอะไรกระเติดมากอยู่แล้วนะครับแค่นางแบบเห็นกระโดดโลดเล่นอะไรนี่ก็เราก็ดีใจละ ส่วนปลาทูนี่ก็เป็นพักๆของนางอยู่แล้วฮะบุคลิก alert alert เตรียมพุ่งเตรียมพุ่งเหมือนทำท่าจะมุดทำท่าจะมุดนี่ อ๋อเล่นเขาเล่นกับเจลลี่อยู่โอเค โอ้เสียงขวดเล็บนั่นแม่ติ๋มนะฮะนุ่นโผล่มานุ่นแม่ติ๋ม เงียบ ทักทายนะครับสวัสดีรอบค่ำครับทุกท่าน <laughs> แม่ติ๋ม เห็น อ้วนๆอย่างนั้นนี่พริ้วนะครับ ยิ่งจังหวะช่วงเวลานางวิ่งนี่แบบบางทีวิ่งแบบโอ้โหพัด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 ตัวแบบว่าพริ้วไปมาก เรียกแมว เอ๋ จะคึกจะเล่นจะเล่นจ้องเจอเพื่อนฮะเจอเพื่อน ชืบ จะมาหาเพื่อน <laughs> กระโดดชนกันเอา ไปเอาโอเคนะครับทักทายนะครับจากบ้าน CuestHouse ปะทูเธอคึกอะไรของเธอเนี่ยฮะ กระโดดเป็นลิงเป็นม้าเลยเธอวิ่งทิ้ง ดู ความคึกนะครับเดี๋ยวชวนเพื่อนๆพี่ๆเขาเล่นด้วย โอเคทักทายนะครับทักทายวันหยุดจากบ้าน CuestHouse ครับทุกท่านครับ แม่ติ๋มกลับเข้าที่แล้ว วันนี้ถ้าแม่ติ๋มกระโดดขึ้นไปที่ตรงคอนโดแมวน่าจะหามากเลยนะ นางไม่เคยขึ้นเลย เสียงขวนเล็บนางยังดัง